มีคนเคยเล่าให้ผมฟังว่าที่อำเภอดอนตาลของมุกดาหารมีวัดเก่าแก่อยู่วัดหนึ่ง ลองไปดูสิ ก็ จากตัวเมืองมุกดาหาร มุ่งหน้าสู่อำเภอดอนตาลบนถนนหมายเลข สองศูนย์สามสี่ ระยะทางประมาณ สามสิบ กิโลเมตร กับบรรยากาศช่วงบ่ายๆที่ฝนเพิ่งหยุดตกใหม่ๆ เป็นบ่ายที่อากาศดีไม่ร้อน ใช้เวลาขับรถสักพัก ผมก็มาเจอกับทางเข้าวัด ซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายมือ จากถนน สองศูนย์สามสี่ เข้าไปวัดอีกประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร วัดแห่งนี้อยู่ติดกับแม่น้ำโขง จากลานจอดรถสามารถมองเห็นวิวประเทศเพื่อนบ้านได้แบบสบายๆ ข้างๆลานจอดรถยังมีทางลงไปยังลานหินเพื่อชมวิวแม่น้ำโขงอย่างใกล้ชิดกับลานหินเวินไชย ลานหินนี้จะลงมาชมได้ในช่วงหน้าแล้งเท่านั้นนะครับ เพราะว่าในช่วงหน้าแล้งจะมีโขดหินโผล่ขึ้นมา สามารถลงเล่นน้ำได้ กลับขึ้นมาที่ด้านบนก็จะพบกับรูปปั้นองค์พญานาคปู่ศรีสุโธ ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ ความอุดมสมบูรณ์ โชคลาภที่คนในลุ่มแม่น้ำโขงศรัทธาทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวนับถือและศรัทธามาก ด้านหลังจะเป็นร่างข้างแรมคือองค์พญานาค และด้านหน้าจะเป็นร่างข้างขึ้นของพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีประทุมมา บริเวณทางเข้าก็จะมีพญานาคสองตน ชื่อนายนาคประตูทองและนางนาคประตูเงิน ทอดกายยาวเป็นสะพานเข้าไปสู่องค์ปู่ด้านใน ข้างๆกันก็จะมีท้าวเวสสุวรรณอยู่ด้วยนะครับ ดูน่าเกรงขามมาก ในวัดยังมีการบวชต้นไม้ด้วยนะครับ ที่เห็นกันเยอะๆนั่นคือต้นเปือย ต้นเปือยสมัยนี้หายากแล้ว เพราะว่าเป็นไม้เนื้อแข็ง คนนิยมนำไปทำเสา ทางวัดน่าจะอนุรักษ์ไว้ก็เลยบวชต้นไม้หมดเลยนะครับ ขยับมาอีกนิดใกล้กันก็จะมีศาลตายาย ซึ่งชาวบ้านละแวกนี้จะมีความเชื่อและได้มีการมาขอพร สมหวังก็จะนำเครื่องมาถวายนะครับ ตามภาพที่เห็นเลย ก็เป็นความเชื่อเก่าแก่ แต่ว่าปัจจุบันก็ยังมีชาวบ้านแวะเวียนกันเข้ามาสักการะกราบไหว้ขอพรกันอยู่ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นรูปปั้นหลวงปู่ใหญ่เมตตาสันติธรรม ด้านล่างจะเป็นเจ้าแม่ธรณีมัดม้วยผม ลักษณะที่เห็นบอกได้ว่าเก่ามากพอสมควรเลยนะครับ อายุอาจจะใกล้เคียงกับวัดก็ได้ หรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำ สิ่งที่เป็นที่กล่าวขวัญถึงมากที่สุดก็น่าจะเป็นพระธาตุโบราณที่ตั้งตระหง่าอยู่กลางวัด เมื่อขับรถมาก็จะเห็นได้ทันทีเลย บริเวณพระธาตุก็จะมีพระพุทธรูปโบราณ พระธาตุจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมซ้อนชั้นกัน ด้านบนจะมีหอพระ ฐานด้านล่างจะมีรูปปั้นพญานาคคอยรักษาองค์พระธาตุทั้งสี่มุม รอบๆพระธาตุจะมีสถูปทรงสี่เหลี่ยม หลักหินทรายสองหลักและใบเสมาหินทรายสิบสองใบ อยู่ภายในกำแพงแก้ว ด้านหน้าพระธาตุจะมีใบเสมาขนาดใหญ่รวมไปถึงพระพรหมสีหน้า สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติระบุว่าวัดนี้จัดตั้งเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ แต่องค์พระธาตุน่าจะมีอายุมากกว่านั้นนะครับ และในช่วงวันออกพรรษาของทุกปี เทศบาลดอนตาลจะจัดให้มีประเพณีไหลเรือไฟโบราณบริเวณริมฝั่งโขงหน้าหาดเวินไชยด้วย เผื่อใครอยากมาเที่ยวชม วัดเวินไชยเป็นวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งในอำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร ที่มีโบราณสถาน โบราณวัตถุควรค่าแก่การศึกษา อนุรักษ์ เป็นแหล่งเรียนรู้ ทั้งสงบ ร่มเย็น อากาศดี ท่ามกลางหมู่แมกไม้ นับเป็นมรดกตกทอดที่เราต้องสืบสานให้คงอยู่สืบไป ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ